สวัสดีนะครับเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของอ๋องวัยรุ่นก่อสร้างด้วยนะครับได้ทำคลิปหรืออัปโหลดผลงานหน้างานใหม่ๆวันนี้หน้างานนี้อยู่อำเภอบัวเชษนะครับตำบลสำเภาลูนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยว วันนี้มาดูช่าง ก่อบล็อกยกพื้นนะครับเทคานคอดินเสร็จแล้ว ไม่ได้ถ่ายตอนขึ้นโครงนะครับไม่มีเวลามัวแต่ทำ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสวยประมาณไหน หลังคาหยักสอง step นะครับนี่ ตัวนี้นะครับ step บน ก็จะหยักลงไปประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็วิ่งยาวแล้วก็วิ่งยาวไปเลยหลังคาเสมอกันนะครับไม่มี step บนล่าง มีก็แค่หน้าบ้านครับหักออกมา หน้าบ้านตรงนี้ก็เป็นสองเมตรนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สองเมตรนะครับแต่ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นสามเมตร คูณแปดเมตรนะครับบ้าน บ้านหลังนี้พื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับ ช่องต่อช่องเป็นสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนอยู่ตรงนี้ นู่นก็จะเป็นห้องก็จะมีห้องพระตรงกลางและห้องน้ำอยู่มุมมุมนู้นครับมุมสุดท้าย เดี๋ยวมาดูกันครับช่างกำลังก่อบล็อกยกพื้นครับเตรียมที่จะใส่ดินเทพื้น นี่นะครับ ข้างหน้าช่างแกยังไม่ได้ก่อแกบอกไว้ให้รถไถดันดินเข้าก่อน นี่นะครับ แกจะก่อทุกช่อง แกยังไม่ได้ฉาบนะครับ แกก่อคู่ครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นจะเป็นช่องนะครับประมาณหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งครับแกแกบอกแกจะเทจะเทปูนเต็ม ส่งปูนเทเต็มแกจะตกก่อคู่ทั้งหมดนะครับ สังเกตดู ก่อเป็นคู่ทั้งหมดเลย พื้นที่นี่ก็คู่นะครับนี่ แล้วก็เทเต็ม เนี่ยครับพื้นที่ใส่ดิน ช่างบอกใส่ดิน ใส่ดินก็เสมอตัวนี้เลย มันจะมีสูงมีต่ำนะครับมันจะมีสูงอยู่ข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่ง แกบอกช่างบอกว่าจะไม่ต้องตีแบบข้างนะครับ ใช้ตัวนี้ตัวสูงนะครับ เป็นตัวกั้นปูนเลยแล้วก็จะมีตัวต่ำนะครับความห่างกันอยู่ที่สิบเซนนะครับ เทพื้นไปก็จะได้ประมาณสิบเซนครับความหนาของพื้น อันนี้ก็เป็น สองล็อกในห้องโถงนะครับ นู่นห้องครัวจะอยู่นู่นล็อกหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับเนี่ย เนี่ยจากคานตรงนี้มาหาคานตรงนี้มาห้องนอนสี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูกัน ครับนี่ กำลังก่อ สวัสดีครับช่าง <laughs> นี่ช่างนะครับ ก่อ ตรงนี้ จากเสานี้มานี่สองเมตรนะครับแล้วก็จะวิ่งยาวมาประมาณสองเมตรห้าสิบตรงนี้แกจะกั้นเป็นห้องพระตรงนี้ครับ นี่ก็ห้องนอน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ
บ้านพิรุ
จากมุมนี้นะครับ นู่นวิ่งยาวไปถึงมุมนู้นเป็นสี่เมตรเหมือนกันสี่เมตรคูณสี่เมตร แกไม่เอาตรงเสา แกจะกั้นส่วนนู้นนะครับจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็จะเข้าไปจากครัวนะครับ ห้องครัวก็จะเป็นทางนี้ออกมา ออกมานะครับห้องนอนห้องนอนที่สองก็จะประมาณนี้จากนี้แล้วก็วิ่งยาวไปนู่น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็มี ล็อกไปตรงนั้นนิดนึงก็จะเป็นประตูห้องน้ำประมาณจุดนี้ครับเข้าไปห้องน้ำทางนู้น ประตูออกครัวแกจะใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นครัว สี่เมตรคูณสี่เมตรก็บวกไอ้ไอ้ล็อกนั้นอีกประมาณสองเมตร สี่เมตรห้า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ โครงมุงหลังคา ยังไม่ได้ติดเชื้อรานะครับช่างบอกติดเชื้อรา ตามข้างนี้แกยังไม่ได้ติดแกบอกก่อฉาบเสร็จก่อน ค่อยติดเพราะว่าถ้าติดแล้วงานก่องานฉาบมันจะร้อนครับไม่มีอากาศถ่ายเท นี่นะครับ ก็เหลือก่ออีกช่องเดียววันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วก็รอแล้วก็ฉาบนะครับนี่ ฉาบทั้งหมด ฉาบแล้วก็รอดินเข้าเราจะได้เทพื้น เดี๋ยวไปดูทรงบ้านนะครับ